สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะเอาตัวสีโครเมียมกระป๋องนะครับ ของยี่ห้อBOSNY ลองมาดูนะครับว่าการใช้งาน เป็นยังไงบ้าง จะสวยเหมือนที่โฆษณาหรือเปล่า นี่ผมเขย่ามาสักพักแล้วนะครับ เขย่าประมาณนาทีหนึ่งนะครับผม เพื่อให้เนื้อสีข้างในเนี่ยมันเข้ากันได้ดีนะครับ ก่อนอื่นผมให้ดูที่เนื้องานจริงก่อน อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้งานจริงนะครับตัวนี้ คือเอามาทดสอบพ่นให้ดูเฉยๆนะครับ ก็เลยแค่ขัดเบื้องต้นนะครับ จะมีรอยสนิมเหลือ เยอะอยู่นะครับ อันนี้ขี้เกียจขัด ปกติชิ้นงานที่ทำนี่คือต้อง ขัดสนิมออกให้หมดนะครับ สองชิ้นนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ มีสนิมเกาะอยู่เยอะนะครับ อันนี้ขี้เกียจทำเพราะว่า เดี๋ยวจะส่งชุบโครเมียมอีกทีหนึ่ง เพราะว่ารับงานลูกค้ามาบอกเขาว่าจะชุบโครเมียมให้ แต่เอามาเพื่อทดสอบก่อนเฉยๆนะครับ โอเค ลองมาดูนะครับ วิธีพ่นก็ทั่วไปนะครับ ให้ เว้นระยะห่างจากชิ้นงานประมาณ1ฟุตนะครับ นี่ก็พ่นสายไปสายมาอย่างนี้นะครับ พ่นช้าๆนะครับ สายไปสายมานะครับ จนเนื้อผิวงานที่เราพ่นเนี่ยมันเรียบสนิทนะครับ ลองดูนะครับ ดูครับ เห็นชัดไหมนี่ นะครับ สวยเลย เผื่อเห็นไม่ชัดนะครับ ผมจะเอาอีกชิ้นนึงเนี่ยวางนอนลง อย่างนี้ ให้ดูก่อนพ่นนะครับ ผิวจะมีรอยสนิมมีอะไรเยอะอยู่นะครับ ขี้เกียจขัดออก เพราะว่าจะพ่นเป็นตัวอย่างให้ดูเฉย เผื่อใครที่อยากเอาไปทำเองโดยที่ไม่อยากจะส่งชุบนะครับ ชุบโครเมียมจะมีราคาค่อนข้างสูง ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้พ่นนะครับ นี่พ่นแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูตอนที่แห้งสนิทก่อนนะครับ ว่ามันจะสวยเหมือนตอนที่ยังเปียกอย่างนี้ไหม โอเค ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ โอเคครับ ตอนนี้สีแห้งสนิทแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับผม พอใช้ได้นะครับ นะครับ ตรงที่เป็นสนิมก็ สีไม่พอออกมานะครับ ตรงนี้ที่ผมไม่ได้ขัดนะ นี่ตรงนี้ พอใช้ได้อยู่ ความเงาก็ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับชุบโครเมียม เต็ม10 อันนี้ก็ได้ประมาณ ความเงาได้ประมาณ ดีซะ7แล้วกัน โอเค แต่ว่าความคงทนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ความเงาก็ใช้ได้นะครับ ความเงาโอเคอยู่ ให้คะแนนประมาณ7เต็ม10นะครับ ความเงา โอเค ขอบคุณครับ